ต้นเครื่องว่ะ
ไม่อย่างแมนหัวเต่า
หัวเต่าอ่ะ
หัวเต่า
อ๋อ
ป่าธรรมชาติบ้านเฮาแซ่บด้วยป่านี่นะ
อ๋อ สบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินอยู่ที่เมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ หรือว่าชื่อที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือ Lak Sao นั่นเองสำหรับวิดีโอนี้ประดับดินจะพาทุกคนมาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดหลักซาวเมืองคำเกิดแห่งนี้นะทุกคน เมืองคำเกิดถือว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจได้เป็นเมืองใหญ่และก็เป็นเมืองที่ถือว่าพัฒนาไปได้ไกลพอสมควร บรรยากาศที่ตลาดหลักซาวแห่งนี้จะคึกคื้นปานใดนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเด้อ
ใหญ่อยู่ตามที่ประดับดินขี่รถผ่านเข้ามาไปหาเฮือนพัก เนาะก็เบิ่งคือว่าเป็นตัวเมืองที่ใหญ่พอสมควรเลย ก็ตลาดก็น่าจะบ่งบอกว่าเป็นตัวเมืองใหญ่ตัวเมืองน้อยนะทุกคน ตลาดเพิ่นเฮ็ดงามงามแล้วก็ใหญ่ๆประดับดินบ่ได้คิดว่าจะมีตลาดที่ใหญ่แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดดีขนาดนี้เนาะเดี๋ยวเจ้าดินจะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งว่าตลาดจะเป็นจังไดในบรรยากาศในตลาดตอนแลงของ เมืองคำเกิดเนาะ แขวงบอลิคำไซหรือว่าเพิ่นเอิ้นว่า Lak Sao อยู่วันนี้เนาะเพราะมันเป็นตลาดที่ ใหญ่อีหลีใหญ่กว้าง บ่อนจอดรถก็บ่หลายนี่อันนี้ก็ยาวไปพุ่นเป็นห้างขายเครื่องอหย่างต่างๆยาวไปทางพุ่น แล้วก็ยาวไปทางพุ่นอ่ะทุกคนเป็นห้างขายเครื่องขายเป็นพวกอะไหล่ขายเป็นพวกอหย่างต่างๆนานาบ่หลายๆเดี๋ยวป้าดาวดินจะพาทุกคนย่างไปทางนี้เนาะแล้วจะพาทุกคนย่างเข้าไปด้านในนี่บ่แน่ใจว่า น่าจะมีตลาดสดอยู่ในด้านในของตลาดนี้ บริเวณเข้ามาด้านในตลาด คือป้าดาวดินก็บอกว่าอันไหนเป็นด้านในด้านนอก <laughs> แต่ว่าอยู่บริเวณจุดนี้เพิ่นจะมี อันเฮ็ดเป็นกำแพงอ้อมไป แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ทางหน้า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นในตลาด เป็นตลาดที่ใหญ่อีหลีแล้วก็เพิ่นเฮ็ด โอเคเลยแหละแบบ ถนนหนทางนี่เพิ่นปูคอนกรีตแล้วก็มีทางยางมีหยังต่างๆนานา หนาวหนาวหนาวเราดินบอกว่าใส่เสื้อแขนสั้นมา บ่คิดว่าจะหนาวลมเย็นเย็นเย็น
สบายดี
สบายดี
มาแต่ไส
มาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ได้ขายดีอยู่หวะ
พอได้ขายอยู่
อ๋อเสื้อหนาวน่าจะได้ขายดีนะพี่อากาศหนาวนะ
แม่นแล้วอากาศหนาว
อ๋อเดี๋ยว
มื้อหนาวกว่านี้อีกเด้
มื้อหนาวกันนี่อีกว่ะ โอ้ได้
บ่ซื้อบ่เสื้อกันหนาว
ก็อยากซื้อมาไว้อยู่โรงแรมมันอยู่ <laughs> สิพอแล้วว่ะคันบ่พอสิกลับมาซื้อนำ เลยขอบใจเด้อ
เออโดย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ขายเครื่องบ่หลายเขาเพิ่นเริ่มปิดตลาดแล้วเด้นี่ บ่เคยมาจ้าเทื่อนี่ก็เป็นครั้งทำอิฐของประดับ ที่มารักษา นี่ขายทุกอย่างนะเป็น อาหารการกินหมากไม้อันนี้ด้านในนั้นน่าจะเป็นตลาดสดเดี๋ยวประดับดินจะลองพาทุกคนเข้าไปย่างเบิ่งในตลาดสดเบิ่ง โซนที่เป็นตลาดสดคนก็หลายอยู่
อยู่วันกลางแจ้งนี่เป็นตลาดที่ คึกคื้นขนาดเลย โอ้คักๆๆๆ ประดับดินมักตลาดที่อยู่กลางแจ้งแบบนี้นะ แล้วบรรยากาศมันได้นะเพราะว่า อากาศมันจะหนาวๆเนาะ แล้วก็ เบิ่งคนเขาเจ้าใส่นุ่งเครื่องเขาเจ้าก็จะนุ่งเครื่องกันหนาวนุ่งเสื้อยาวกันแต่ประดับดินใส่เสื้อแขนสั้นประดับนี่สั่นเลย
เห็นผมมันน้อยๆของเพิ่นล่ะ
ประดับดินมักบรรยากาศนะ มักบรรยากาศ ส้ม อันนี้แม่นอิหยังนี่
ส้มปลา
อ๋อส้มปลา คือออกสีแดงๆเนาะ ยอด
ยังซอย
อยากซื้อซอยอยู่ โอ้ยหนาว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  โอ้ยหนาวหนาวหนาว คนอื่นใส่เสื้อกันหนาวเพราะเราถึงใส่เสื้อแขนสั้นมา เป็นตลาดที่มีความสะอาด มีบรรยากาศที่ดี แล้วก็มีผู้คนที่หลากหลายนะทุกคน โอ้ยสุดยอดสุดยอด ต้นอิหยัง เอิ้นว่าต้นอิหยังต้นเครื่องหวะ หัวตาวอ่ะ อ๋อตาว อันเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแกงหั่นหวะ
เออแกงใส่แกง
อ๋อ อ๋อโดยเข้าใจ
ลูกพันเดียว
ถ้าผู้ใดมา Lak Xao ทุกคนต้องมาตลาดนี้ให้ได้เด้อ เดี๋ยวป้าดาวดินจะลองพาทุกคนย่างเข้าไปด้านในอ่ะ ปลามาจากไสนี่
ปลามันจะน้ำยวง ปลาน้ำยวง
น้ำอย่างก็
น้ำยวง
น้ำยวง ตัดแซ่บเนาะ เลย <laughs> อันนี้มา อันนี้มีขายเป็นพวกป่าพวกซีนน่าจะขายอยู่ในนี่ อ๋ออันนี้ขายเป็นพวกป่า มีป่ามีซีนที่ขายอยู่ด้านในนี่ ป่าสดๆเลยทุกคน สุดยอดสุดยอด เอิ้นป่าอย่างนี่
ปลาแกง
ป่าแข็ง คือสิแซ่บมันเป็นป่าแม่น้ำมันบ่
นั่นแหละปลาธรรมชาติบ้านเฮาแซ่บด้วยปลานี่นะ
อ๋อ อยู่ในนี้มีขายพวกป่า
แกยังกิน
<laughs> สบายดี เป็นอย่างคือหัว <laughs> เดี๋ยว
เอ้า
ขออนุญาตทายเด้อ
ไอ้ค่อยย่างมาเนาะ
เออตกใจวะ
ฮะ
ตกใจวะ
บ่เล็กคิดว่าเป็นหยังว่าแม่กระเบื้องคักๆก็
<laughs> เอ้ยเข้าใจ อยู่บริเวณนี้จะมีขายเป็นพวกซี้นไก่ซี้นเป็ดมีซี้นหมูซี้นงัวซี้นหยังจะขายอยู่ บริเวณแถวนี้ ส่วนไอ้ด้านนอกที่ป้าดาวดินพาทุกคนไปย่างเลาะเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบว่าตลาด เพิ่นน่ะเป็นตลาดเปิดเนาะเป็นตลาดชั่วคราวน่าจะขายเฉพาะตอนเช้าตอนแลงแต่ก็บ่แน่ได้เพิ่นเห็นเพิ่นมีคันฮ่มอยู่อาจจะขายหมดมื้อแต่ว่าด้านในก็น่าจะขายหมดมื้อหรือจั่งใดนะ ด้านในนี่ก็มีขายเป็นพวกผักพวกอิหยังเช่นเดียวกันแต่ว่าทางนอกหั้นจะมีหลากหลายหลายกว่าแล้วก็จะมีเป็นพวก ผักที่เก็บมาตาม ไร่ตามนาตามอิหยังหั้นน่ะทุกคน เขาเจ้าเริ่มปิดร้านกันแล้ว ป้าดาวดินสิบ่ได้ไปซื้ออั่นเสื้อกันหนาวเพิ่มบ่นี่ เดี๋ยวจะลองย่างไปเบิ่งโซนที่เพิ่นขายเป็นพวกเสื้อผ้าเด้อสิลองย่างเข้าไปแถวด้านในโซนนี้ ทั้งตึกนี่จะขาย เป็นเสื้อผ้าเป็น น่าจะมีเป็นพวกเกิบพวกหยังนำ เขาเจ้าปิดร้านแล้วเดะนี่เอาเครื่องเข้าในร้านแล้ว ข้ามมาฟากนี่ส่วนหลายจะขายเป็นพวกอัน อิหยังเป็นพวกเครื่องเล่นเด็กน้อยบ่เป็นพวก โทรศัพท์เป็นพวกเครื่องยนต์เครื่องจักรอะไหล่อิหยังต่างๆจะขายอยู่ทางโซนนี้ เบิ่งสะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างดี
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตลาดหลักซาวบางส่วนนะทุกคนป้าดาวดินต้องใช้คำว่าบางส่วนเพราะว่าพื้นที่ของตลาดนี่กว้างใหญ่หลายป้าดาวดินบ่ได้ย่างไปทั่วถึงเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้ป้าดาวดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งตอนนี้อากาศหนาวพอสมควรเดี๋ยวป้าดาวดินจะต้องกลับไปเฮือนพักแล้วเดี๋ยวไว้ไปพบกันวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้สบายดี